สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 1 ธันวาคม กลับมาเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะตัวที่มั่นใจสุดเน้นสุด โดยที่ค่ำคืนวันศุกร์นี้มีมาฝาก 4 EP เป็นตัวเน้นชุดเน้นเดี่ยวทั้งหมด และท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ EP 1 ตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่ 1 มอนซ่ากับยูเวนตุส ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเริ่มต้นเช็คข้อมูล2พูด้วยแฮนดิแคป มอนซ่ากับยูเวนตุสศึกกัลโช่เซเรียอาแข่งขันกันตอนตี 2:45 ยูเวนตุสทีมเยือนบุกมาต่อที่ครึ่งลูก-10 เกมคู่นี้ถ้าเราพูดถึงคุณภาพทีมชื่อชั้นทีม ยูเวนตุสเอาไปกินทั้งหมด และก็น่าจะเป็นเกมที่ บุกมาเอาชนะได้ด้วยซ้ำตามศักยภาพ แต่อย่างไรก็ตามครับ ข้อสังเกตแรกคือราคายูเวนตุสต่อครึ่งลูกไม่ได้แพง เลยเกมเยือนของยูเวนตุสยังคง เป็นอะไรที่ไม่แน่นอนนะ ถ้าเทียบกับเกมในบ้านนะ แต่อย่างไรก็ตามทีครับ ยูเวนตุสเป็นถึงทีมอันดับที่ 2 ของตารางมาอยู่ 30 คะแนนกำลังลุ้น แย่ง นะจ่าฝูงกับอินเตอร์มิลานอยู่ ในขณะที่มอนซ่าเป็นทีมกลางตารางอันดับที่ 9 มาอยู่ 18 คะแนน สิ่งที่ 2 ทีมนี้มีเหมือนกันอย่างแรกเลยนะ คือตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเกมในบ้านยังไม่แพ้ใคร ไม่น่าเชื่อใช่ไหมถ้ายูเวนตุสไม่แปลกใจเนาะแต่เราแปลกใจที่มอนซ่าเฮ้ยยังไม่แพ้ใครคาบ้านเลยเหรอ ใช่ครับ 6 เกมลีกชนะ 2 เสมอ 4 และเกมล่าสุดที่ไปเยือนยูเวนตุสก็บุกไปเอาชนะได้ 2-0 ด้วย เรียกว่าเวลาเจอทีมใหญ่เจอทีมดัง มอนซ่าชอบเล่นดี ประธานสโมสรชอบมีโบนัสแปลกๆให้กับทีมมอนซ่าหากล้มทีมยักษ์ใหญ่ได้ อย่าว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลยนะมีบางเกมนี่ถึงขั้นบอก ถ้าชนะได้จะจ้างโสเภณี มาให้นักเตะ นะอันนี้ไม่ใช่พูดเล่นนะอันนี้พูดจริงนะ ก็เรียกว่าเป็นเกมที่น่าสนใจครับ มอนซ่าครับผลงานในช่วง 5 เกมหลังสุด ปรากฏว่าพวกเขาชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 1 ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมจอมเสมอ คือชนะไม่ได้ก็ขอไม่แพ้ การลงทุนกำไรเกมเดียว เจ้า2เกมขาดทุน2เกม ในขณะที่ยูเวนตุสผลงานดีกว่าเห็นได้ชัดครับ เพราะว่าชนะ4เสมอ1การลงทุนกำไร3เกมขาดทุน2เกม ก็ถ้ามองกันในมุมนี้พูดได้ว่า บอลต่อก็น่าต่อบอลรองก็น่าลองนะ เพราะบอลรองไม่ชนะ เรียกว่าชนะไม่เยอะก็จริงแต่เสมอเยอะ เอ้ยก็น่าสน และการเจอกันก็ไม่ข่มด้วย4ครั้งหลังสุดยูเวนตุสชนะ2ครั้งมอนซ่าชนะ2ครั้งและ2ครั้งที่มอนซ่าชนะยูเวนตุสได้นั้น เป็นเกมลีกนะครับ เอาละนี่คือข้อมูลพื้นฐาน ในส่วนของตัวพูตัวแฮนดิแคปจากเจ้าทั้ง5ราย ปรากฏว่าวันนี้เจ้าทั้ง5รายในตัวของราคาพู เชื่อใจเจ้าบ้านปรับราคาลดลงหมดเลย5รายครบถ้วน เชื่อใจเหลี่ยมเสมอปรับราคาหมดเลย5รายครบถ้วน ไม่เชื่อใจยูเวนตุสปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องยูเวนตุสทีมใหญ่ทีมดัง แฮนดิแคปครึ่งลูกของยูเวนตุสจะปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องเจ้าบ้านบอลรอง และปรับเพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องทีมเยือนบอลต่อ พูแบบนี้แฮนดิแคปแบบนี้จากเจ้าทั้ง5ราย บวกกับข้อมูลเมื่อสักครู่ มันต้องอยู่รองมอนซ่าจริงๆล่ะครับ มา ไม่เข้าทำเสือจะได้ลูกเสือได้อย่างไรครับรองมอนซ่า เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด10ดาว เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่1ใน EP 1 ประจำค่ำคืนวันศุกร์นี้อยู่รองมอนซ่า ส่วนใครที่ยังไม่ได้รับฟัง EP 2 ถึง EP 4 ก็รบกวนติดตามกันให้ครบถ้วนด้วยวันนี้มีแค่4 EP นะ